เมื่อกี้นะครับก็ ตีไปนะครับ ปลากระสูบติดมาตัวนะแต่ว่าก็ หลุดไปนะครับได้สวยมาก ปลามาถึงฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับปลาอยู่บริเวณนั้นนะครับ ตีแล้วมันก็ฉก ก็ต้องหาที่ตีแล้วกัน เดินมาฝั่งตรงข้ามนะ ต้องลงมาฝั่งนี้ เดินเข้าไปนะครับ เสียดายมากนะครับตอนที่ตีครั้งแรกไม่ได้ถ่ายนะครับ กัดติดแล้วก็หลุด โอเคเดี๋ยวลองดู นะครับ นกเป็ดนกเป็ด น่าจะเขาควายหักนะครับ หมุนไม่ไปละ เรียบร้อย จบเกม มาดูกันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้รอกพังไปหนึ่งตัวนะครับกลับไปเอามาใหม่เสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนเป็นรอกตัวใหม่นะครับ มาดูที่ว่ามันจะกัดอีกไหม เมื่อกี้นะครับตีไปแล้วก็มาหลุดตรงนี้นะครับ เสียดายมาก ปลาสูบไซส์ประมาณสักครึ่งกิโลได้นะ อากาศเริ่มร้อนแล้วไม่รู้มันจะกัดอีกหรือเปล่า ช่วงตอนเช้านะครับที่มาตี ปลากำลังกัด เหยื่ออยู่ครับกัดลูกปลาอยู่พอมาตีปุ๊บมันก็กัดเลย ไม้เดียว เงียบมาก เมื่อกี้อยู่ขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับต้องไปดักข้างหน้านะครับ ดักข้างหน้า มันก็ว่ายหากินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดักข้างหน้าตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องมาบริเวณนี้แหละ ที่ผมสุกมาครับ วางกล้อง ลองดูนะครับเมื่อกี้มัน ตกไม่โดน ครับสำหรับวันนี้นะครับช้ำอีกแล้วนะครับช้ำใจช้ำใจนะครับ ทำคลิปอยู่เมื่อกี้ก็ถ่ายไปหลายคลิปมาก ไม่กัดนะครับ พอไม่ถ่าย ปลาขึ้นจิบปุ๊บไปตีทีเดียวโดนเลย เสียดายมาก จังหวะที่ล็อกนะครับ หลุดออกจากตัวเบ็ดแล้วก็ ล็อกติดพอดีก็ถือว่าโชคดีนะครับไม่ได้คลิปก็ไม่เป็นไรได้ตัว กับกระสูบไซส์ประมาณสัก 7-8 ขีดนะครับ เสียดาย เหยื่อที่ใช้ก็ปลากายนะครับเหยื่อปลากาย เหยื่อปลากายนะครับที่ทำมา ก็โอเคนะครับก็ถือว่าผลงานดีเยี่ยม ใช้ได้นะครับ ดูแล้ว โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ถ่ายภาพนิ่งหน่อย เหยื่อปลากาย โอเคสุดยอดครับ ครับเมื่อเช้านะครับตอนที่ลงหมายนี้นะครับก็ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆนะครับก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมน้าบังนะครับในการที่จะ มาตีปลานะครับ หาปลาทำเหยื่อ แล้วก็ทำอาหารนะครับสำหรับหมายนี้นะครับที่มาเมื่อเช้า มาถึงก็ตีบริเวณนี้นะครับ ตีบริเวณนี้นี่ปลากระสูบกัดตัวนึงแล้วก็ พามาถึงตรงขอบนะครับขอบบ่อดินตรงนี้ แล้วก็มาหลุดนะครับ แล้วก็ <laughs> ที่ สุดยอดไปกว่านั้นก็คือรอกปังนะครับรอกอีกตัวนึงเป็นรอก บานเนกนะครับ เป็น เขาเรียกเขาไฟนะครับเขาไฟมันหัก ก็เลยกลับไปเปลี่ยนมา กลับไปเปลี่ยน รอกอีกตัวนึงครับ แล้วก็ มาถ่ายคลิปอยู่หลายคลิปมากนะครับ ไม่ได้ตกลงไม่ได้ตอนที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ กระสูบไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนะครับ ก็ถือว่าโอเควันนี้มาไม่ได้คลิปแต่ได้ปลาก็ถือว่า โอเคแล้วครับ ถือว่าผ่านแล้ว ครับ สำหรับวันนี้คิดว่า คงจะแค่นี้นะครับเพราะว่าดูสภาพอากาศนะครับ สภาพอากาศสุดยอดมาก ร้อนนะครับร้อนสุดๆเลย ร้อนสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าคงจะแค่นี้นะครับ ได้เต็มพอ สู้กับความร้อนได้ไหวเดี๋ยว ไป ตี อยู่นานๆเดี๋ยวอากาศร้อนเกินจะทำให้ไม่สบายได้นะครับ ก็ขอฝาก เพื่อนๆน้าๆนะครับ ทุกๆคน ที่ติดตามน้าบังนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าบังนะครับที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.